มุมแทนรัก ที่นี่คือแทนรักรีสอร์ทดูมุมโน้น ทางโน้นก็รีสอร์ทสวยมาก ถึงแทนรักรีสอร์ทเขาค้อแล้ว ดูมุมล่าง จุดทางโน้นก็สวย ทุ่งทะเลหมอก ที่แทนรักรีสอร์ท สวยสุดยอดเลยค่ะ สวยมาก โอ้ทางโน้นก็มีเขื่อน มองเห็นเขื่อน อืม
อ่า นั่งทานอาหารก็จะเขียนว่า ถึงแทนรัก ถึงเขาค้อแล้วนะคะ
ถึงแล้วค่ะ จุดชมวิว ชมพระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ตกดิน ตกเขา แทนรักทะเลหมอก เข้าไปชมข้างในค่ะ เข้าไปชมข้างใน โอ้โห เขาตกแต่งไว้สวยมาก นะคะ ตกแต่งไว้สวยมาก รีสอร์ท แทนรัก แทนรักทะเลหมอก มาดูมุมนี้ ต้นอะไร ดอกไม้อะไร ดูใบเหมือนโหระพา ดอกไม้เป็นอย่างหกลับบ้านกันค่ะ กลับบ้านกัน จ้า แม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ แทนรักทะเลหมอก ให้บริการ ให้บริการทุก มีอาหารด้วย ร้านกาแฟ ยางมหารถ แทนรักรีสอร์ท กังหันลม สวัสดีค่ะ ช่องแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะ ตอนนี้แม่น้อยก็ได้มาถึง แทนรักทะเลหมอกรีสอร์ทละ ชมพระอาทิตย์ ชมสวนดอกไม้ค่ะ พระอาทิตย์ จะลับขอบฟ้า เหลือครึ่งนึง เห็นแดงๆอยู่โน่นนะคะ เห็นแดงๆอยู่พูน เดี๋ยวแม่น้อยจะซูมนู่นนะดวงดวงอาทิตย์จ้ะ ดวงอาทิตย์ ชมพระอาทิตย์ที่ แทนรักทะเลหมอก เขาจัดไว้สวยมากๆ ดูนะคะ พระอาทิตย์ ที่ชมพระอาทิตย์ตกลับขอบฟ้า รับละ รับขอบฟ้าแล้ว นะจ๊ะ รับไปเด็กก้อนขี้เมฆละ จุดเล็กๆ แม่น้อยมาอยู่จุดนี้ นู่นแสงแสงพระอาทิตย์แดงๆเหลือเหลือนิดหน่อย เหลือนิดนึงนู่นนู่นนะคะ รับไปละ รับขอบฟ้าไปแล้ว แล้วเดี๋ยวแม่น้อยจะพาไป พากลับพาลงลงพาเดินลงไป ขึ้นรถกลับบ้านค่ะกลับบ้าน <laughs> มาจุดนี้ก็สวยเนี่ย สวยทุกที่ สวยทุกที่เลย อืม เขาทำไว้ดีสุดยอด ไงก็พัก ไงก็มาเที่ยวนะคะ ที่ เขาค้อ ที่นี่แทนรัก ทะเลหมอก เขาค้อ
อ่ะยืนนี่หนูถ่ายให้ นี่ยืนตรงนี้ ด้านนู้นหันหน้ามา ยืนให้ขา เออ โอเค เดี๋ยวอยู่เฉยๆนะ อันนั้นถ่ายอยู่เหรอ เอางั้น หยุดก่อนก็ได้
จ้ายังไงก็แม่น้อยก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะแม่น้อยนอร์เวย์ค่ะสวัสดีค่ะ